วันนี้วันที่ 4 กรกฎาคม 64 นะครับผม วันนี้มาดูสวนยางที่ ใช้พาราไวท์มาย่างเข้าปีที่ 4 แล้วนะครับ สวนนี้ก็ 14 ไร่นะครับ ตอนนี้ น้ำยาง สถิติสูงสุดอยู่ 200 กว่าโลนะครับ แล้วก็ ตอนนี้น่าจะอยู่เกือบ200 โลนะครับผม ดูสภาพใบนะครับ อันนี้คือไม่เคยตั้งแต่ใช้พาราไวท์มาย่างเข้าปีที่ 4 เนี่ย ปุ๋ยทางดินไม่เคยใส่เลยนะครับ ในวันนี้ก็เริ่มหยุดไหลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 7:38 น.นะครับผม ตอนนี้ก็หยุดไหลแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา 7:45 นะครับ เก็บยางแล้ว หยุดไหลหมดแล้วนะครับ ดูสภาพใบต้นยางนะครับ ใช้พาราไวท์มาย่างเข้าปีที่ 4 นะครับ ก็ส่วนเดิมที่ถ่ายเมื่อกี้ครับ ตอนนี้ก็ผมมาถ่ายทำดูว่าเขามันหยุดไหลหรือยังนะครับ ส่วนนี้ 14 ไร่ นะครับ ตอนนี้ก็หยุดไหลหมดแล้ว วันนี้ได้ 5 โลแล้วนะครับ วันนี้เก็บน้ำยางอยู่นะครับต้องเก็บน้ำยางอยู่ไกลๆนะครับ เก็บอยู่เก็บยังไม่หมดนะครับ หยุดไหลแล้ว เดินดูเดินดูนะครับ ว่าหยุดไหลไหมว่าไหลพร่ำเพรื่อไหมใช้พาราไวท์ นะครับ นะครับ นี่ใช้พาราไวท์อย่างเดียวเลยครับเนี่ยปุ๋ยทางดิน 3-4 ปีแล้วนะครับ ไม่เคยใส่ 14 ไร่ออก 5 โลน 6 โลน เหลือเชื่อไหมนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ดีด้วย นะครับ ถ้าเกิดว่าพาราไวท์เป็นยาเร่งนะครับ ผมว่า ป่านนี้ยางส่วนนี้คงจะตายไปแล้วแหละนะครับ เพราะเวลาออกสูงสุดก็ 200 กว่าโลนะครับพาราไวท์คือปุ๋ยธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ บำรุงต้นยาง นะครับ ผลิตน้ำยางให้เราเต็มที่นะครับ ดูสภาพใบสิครับ ถ้ามันไม่ใช่ปุ๋ยเนี่ย ผมว่าใบมันคงไม่เขียวขนาดนี้นะ ดูสิครับ ดูสิครับ ถ้ามันไม่ใช่ปุ๋ยมันคงไม่เขียวขนาดนี้ ถ้ามันไม่ใช่ปุ๋ย น้ำยางก็คงไม่ออกเป็น 14 ไร่เนี่ย 5-6 โลนะครับ ถ้ามันไม่ใช่ปุ๋ยป่านนี้ยางส่วนนี้ก็คงโทรมตายไปนานแล้วนะครับ ในขณะใช้มาเกือบ 4 ปี เพราะว่าปุ๋ยทางดินไม่เคยใส่ นะครับ นี่มาติดตามที่บ่อน้ำยาง มาจากสวนครับเมื่อกี้ สวนยางนั่น เดี๋ยวมาดูเปอร์เซ็นต์กันว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
39
ได้กิโลของยังนั้นได้กิโล
ได้ 186 ฟอง
วันนี้ วันนี้186.2 กิโลนะครับส่วนของยังนั้นนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวไปแหล่14รายเมื่อกี้นะครับ นะครับเดี๋ยวมาติดตามต่อ ส่วนอย่างนั้นเมื่อกี้นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
32
32% นะครับ180โลครับวันนี้14ราย ใช้ปลาร้อยมา3 ปีกว่า นะครับ โอเคนะครับมาติดตามถึงบ่อน้ำยางเลย